ให้เป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ และถือเป็นวันรัฐพิธีนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยรามคำแหงของเราก็ได้มีการจัดกิจกรรมในโอกาสนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อเทิดพระเกียรติพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ โดยในปีนี้นะคะอีกสักครู่เราจะเริ่มพิธีจะมีพิธีทางศาสนานะคะ แล้วก็มีการวางพานพุ่มถวายราชสักการะนะคะ ของมหาวิทยาลัยและของตัวแทนผู้แทนหน่วยงาน ส่วนราชการชุมชนและก็สถานศึกษาภายนอกด้วยนะคะ หลายๆท่านก็มาถึงบริเวณพิธีแล้ว ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านที่มาแล้วนะคะ เรียนเชิญเข้าประจำที่เต็นท์ประรำพิธี อีกสักครู่เราจะเริ่มกิจกรรมนะคะ โดยมีท่านนายกสภามหาวิทยาลัย ท่านวีระชินพินิจกุลนะคะ และท่านอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์นะคะ เป็นประธานในการประกอบพิธีทางศาสนานะคะ ในปีนี้เราจะเริ่มจากพิธีพราหมณ์นะคะ แล้วก็พิธีสงฆ์นะคะ แล้วก็จะเป็นการปิดท้ายด้วยพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะนะคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากหน่วยงานชุมชน แล้วก็ส่วนราชการต่างๆนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมถวายพานพุ่มในโอกาสวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะ กราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ สำหรับท่านที่มาแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญเข้าประจำที่เต็นท์ประรำพิธีนะคะท่านนายกสภามหาวิทยาลัย ท่านอธิการบดีก็เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะคะ เราก็จะกำลังจะเริ่มประกอบพิธี ซึ่งจะเริ่มจากพิธีพราหมณ์นะคะ แล้วก็ต่อด้วยพิธีสงฆ์นะคะ วันนี้เราก็มีตัวแทนนักศึกษาทั้งนักศึกษาวิชาทหาร ตัวแทนนักศึกษาจากโครงการนักศึกษาตัวอย่างนะคะ ที่มาร่วมต้อนรับแล้วก็มาร่วมในพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะในโอกาสวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยนะคะ แล้วเราก็มีการแสดงจากนักเรียนโรงเรียนสาธิตฝ่ายประถมของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ที่ส่งวงดนตรีไทยมาบรรเลงขับกล่อมพวกเราตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา แล้วก็ในส่วนของโรงเรียนสาธิตฝ่ายมัธยมนั้นก็จะมีการแสดงที่จะนำมาเสนอพวกเราให้ได้รับชมกันด้วย เป็นการ รำถวายราชสักการะในช่วงต่อไปด้วยนะคะ ช่วงนี้นะ ท่านนายกสภามหาวิทยาลัยท่านวิรัชชินวินิกุลประธานในพิธีก็มาถึงบริเวณงานแล้วนะคะพร้อมกับท่านอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์วิริยศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์นะคะตอนนี้ก็กำลังถ่ายภาพร่วมกับกลุ่มนักศึกษาจากโครงการพัฒนานักศึกษาตัวอย่างนะคะที่บริเวณริมสระน้ำอยู่นะคะหลังจากนั้นก็จะมาที่ประรำพิธีแล้วเราก็จะเริ่มพิธีการตามที่กำหนดกันไว้นะคะ เราจะเริ่มจากท่านนายกสภามหาวิทยาลัยท่านอธิการบดีจะทำพิธีบวงสรวงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะจากนั้นนะคะก็จะเริ่มประกอบพิธีพราหมณ์ซึ่งในช่วงนั้นก็ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะบริเวณด้านโต๊ะประรำพิธีด้านนอกนะคะ เสร็จจากพิธีพราหมณ์แล้วก็จะเข้ามาในประรำพิธีเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ ค่ะท่านนายกสภามหาวิทยาลัยนะคะท่านอธิการบดีก็ได้เข้ามาที่ประรำพิธีแล้วนะคะพร้อมที่จะดำเนินการในส่วนของการเทิดพระเกียรติพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นลำดับต่อไปนะคะ วันนี้เราก็มีกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒินะคะท่านวิทยวัฒน์บุญยสถิตให้เกียรติมาร่วมงานด้วยนะคะท่านเป็นประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการของมหาวิทยาลัยนะคะ ค่ะเราจะเริ่มจากพิธีสักการะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและพิธีพราหมณ์นะคะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกสภามหาวิทยาลัยท่านอธิการบดีนะคะและกรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิรวมทั้งคณะผู้บริหารผู้มีเกียรติทุกท่านขึ้นมาร่วมพิธีวันนี้นะคะเชิญทุกท่านนะคะบริเวณด้านนอกนะคะที่โต๊ะประรำประกอบพิธีทางศาสนาพราหมณ์นะคะเรียนเชิญนะคะท่านนายกสภามหาวิทยาลัยนำออกมาแล้วนะคะเรียนเชิญผู้บริหารและทุกๆท่านเลยนะคะเพื่อจะได้ร่วมในพิธีทางศาสนาพราหมณ์กันต่อไปนะคะ